ครับเราจะมาเขียน PLC Ladder นะครับ ให้หลอดไฟกระพริบ สลับกัน ห้า วินาทีนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ใช้ Input นะครับ แบบใช้ Input แบบ NO นะครับ แล้วก็ใช้ timer ตัวที่ หนึ่ง นะครับ เราจะใช้สองตัวเซตค่าไว้ ห้า วินะครับ อันนี้เป็น ที ศูนย์ นะครับ ส่วนรังสองนะครับ ใช้สวิตช์แบบเป็น C นะครับ นี่ก็จะใช้สวิตช์ตัวที่สองนะครับ ให้เป็น ที หนึ่ง ตั้งไว้ ห้า วิเช่นกันนะครับ เอาวงจรให้ครบนะครับ รังที่สามนะครับ ใช้สวิตช์ เป็น C นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคอยนะครับ เป็นหลอดไฟหรือเป็นเป็นหลอดไฟนะครับ เราต้องการให้หลอดไฟกระพริบ Input ตัวแรกนะครับ เราจะมาอ้างอิง timer ตัวนี้นะครับ ที หนึ่ง นะครับ ที่ขา อี เอ็น นะครับ ที่ขา อี เอ็น นะครับ ที่ขานี้นะครับ ตั้งให้เป็น ที หนึ่ง นะครับ แล้วก็อ้างอิงขา อี เอ็น นะครับ timer จะมีขา อี เอ็น แล้วก็ขา ดี เอ็น นะครับ ขา ดี เอ็น ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะมาอ้างอิง timer ตัวบนนะครับ ที ศูนย์ นะครับ ที่ขา อี เอ็น เช่นกันนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ ก็เป็นอ้างอิง timer ตัวบนนะครับ ที ศูนย์ ที่ขา อี เอ็น นะครับ ตรวจความถูกต้องนะครับ ที ศูนย์ อี เอ็น ที ศูนย์ อี เอ็น นะครับ แล้วก็ ที หนึ่ง อี เอ็น นะครับ เสร็จแล้วลองรันนะครับ เห็นว่าไฟจะกระพริบ ถ้าหากต้องการ ติดดับนะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้เป็นสักสิบนะครับ ผลเป็นยังไงนะครับ เป็นยี่สิบนะครับดูผลนะครับ รันดูนะครับ ลอง วิตัวล่างนะครับลองอ้างอิงเป็นขา ดี เอ็น ขาล่างดูนะครับ ครับ ครับต้องอ้างขา ขา อี เอ็น นะครับ กระพริบตามขา อี เอ็น นะครับ โอเคครับแล้วก็ทำการเซฟโปรแกรมไว้นะครับ